สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลวันนี้นะครับก็มีภาพการซ้อม วันสุดท้ายนะครับใน การไปเก็บตัวอยู่ที่ดูไบนะครับซึ่งนี่ก็เป็นวันที่ 6 แล้วแล้วก็เป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับโดยในวันนี้เนี่ยก็มีข่าวร้ายนะครับออกมาจากแคมป์ที่ดูไบ ซึ่งรายงานโดยซามี่ม็อกเบลนะผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งเลยทีเดียวโดยเขาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังเผชิญกับการขาดแคลนศูนย์หน้านะครับเมื่อล่าสุดเนี่ยคายฮาแวร์ตเกิดได้รับบาดเจ็บนะครับระหว่างการฝึกซ้อมนะครับที่ดูไบโดยแหล่งข่าวของเขาเนี่ยชี้ว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อด้านหลังต้นขานะครับหรือว่า hamstring ซึ่งก็เป็นอาการบาดเจ็บที่นักเตะอาร์เซนอลหลายคนเนี่ยได้รับการรักษาอยู่ในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่เหล่านี้ก็มีคายฮาแวร์ตอีกคนหนึ่งซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็สงสัยจะต้องมีการเปลี่ยนทีมแพทย์กันยกใหญ่นะครับที่ปล่อยให้นักเตะเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บในลักษณะเดียวกันทั่วหน้าทั่วตาแบบนี้นะครับคงจะต้องไปตรวจสอบเรื่องของโภชนาการเรื่องของรูปแบบการฝึกซ้อมระยะเวลาในการฝึกซ้อมหรือว่ามิเกล อาร์เตต้าอาจจะต้องคิดหนักนะครับกับเรื่องของการใช้นักเตะคนใดคนหนึ่งหักโหมมากเกินไปหรือไม่อย่างไรนะครับอย่างในรายของบูกาโยซาก้าเนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลก็ได้มีการรับรู้รับทราบเกี่ยวกับความกังวลว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยร่างกายของบูกาโยซาก้าเนี่ยอาจจะแบกรับกับการถูกใช้งานอย่างหนักหน่วง 2-3 วันต่อแมตช์เป็นระยะเวลาปี 2 ปีเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับที่จะได้รับอาการบาดเจ็บแล้วมันก็เกิดขึ้นและที่ผ่านมาเนี่ยสื่อเองก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคายฮาแวร์ตซึ่งต้องแบกรับภาระในการเล่นกองหน้าตัวเป้าไม่มีตัวที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระได้มากมายนักนะครับเมื่อกาเบรียลเชซุสได้รับอาการบาดเจ็บไปอีกคนหนึ่งก็มีการตั้งคำถามไปยังทีมงานซื้อขายของอาร์เซนอลเหมือนกันว่าถ้าไม่เสริมใครเข้ามาเลยในตลาดเดือนมกราคมเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าคายฮาแวร์ตไม่ไหวจริงๆแล้วได้รับอาการบาดเจ็บไปเนี่ยใครจะมาเป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ให้กับอาร์เซนอลนะครับซึ่งตอนนี้ฮาแวร์ตก็ยิงไปแล้ว15ประตูนะเป็นคนที่ทำประตูได้สูงสุดของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับรองลงไปก็เป็นบูกาโยซาก้าซึ่งก็ได้รับอาการบาดเจ็บไปอีกคนหนึ่งด้วยซึ่งตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็ปิดไปแล้วนะครับเราก็คงจะแก้ไข เรื่องนั้นไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่อาร์เซนอลจะทำได้ก็คงจะเป็นการเปลี่ยนแผนการเล่นบ้างนะครับ ซึ่งมิเกล อาร์เตต้าเองก็ยอมรับว่าจะต้องมีการคิดถึงเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เราได้มีโอกาสเห็นมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยใช้คีเรน เทียนี่นะครับไปยืนเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายบ้าง นั่นก็หมายความว่าถ้ามีความจำเป็นเนี่ยคีเรน เทียนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการไปยืนเป็นริมเส้นฝั่งซ้าย แล้วก็ cross บอลเข้ามาให้กับบรรดาตัวผู้เล่นคนอื่นๆ ที่จะโฉบเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษนะครับ แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยอินกับคีเรน เทียนี่เท่าไหร่นะในเรื่องของการขึ้นมาเล่นเป็นริมเส้นด้วย skill การลากเลื้อยของเทียนี่เนี่ยมันไม่ได้น่าประทับใจสักเท่าไหร่ จริงอยู่ว่าเทียนี่สามารถที่จะพาบอลไปเปิดจากริมเส้น แล้วก็ได้ลุ้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยอาวุธที่ไม่ค่อยครบเครื่องเนี่ยมันก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยคาดเดาได้ง่ายนะว่าเทียนี่เนี่ยก็ต้องไปสุดเส้นแล้วก็เปิดเข้ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยการตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ยิงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะได้เห็นจากคีเรน เทียนี่สักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าไม่ใช้คีเรน เทียนี่ก็แปลว่าอาร์เซนอลจะต้องใช้เลอันโดร ทรอสซาในการเล่นเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับส่งผลให้ฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นอีธาน วานเนรี่นะครับหน้าเป้าเนี่ยก็คงจะต้องเป็น false nine แล้วก็รับหน้าที่โดยราฮิม สเตอร์ลิงหรือไม่อย่างไรนะเพราะว่าก็ดูเป็น option ที่ดูเป็นไปได้มากสุดในนาทีนี้นะครับยกเว้นว่ามิเกล อาร์เตต้าจะใช้บรรดาดาวรุ่งคนอื่นๆที่อยู่ในทีม Academy ซึ่งถามว่าพอจะมีคนที่จะเข้ามาเล่นในแนวรุกแล้วก็ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง โดยอาจจะให้เลอันโดร ทรอสซาเนี่ยเข้ามายืนเป็น false nine แล้วก็มีริมเส้นฝั่งซ้าย ซึ่งถ้าไม่ใช้ราฮิม สเตอร์ลิงก็อาจจะเป็นนาธาน บัตเลอร์ อาเยดิยีนะครับซึ่งได้รับโอกาสลงเล่นไปแล้วในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับดินาโมซาเกร็บนะครับแต่ว่าก็ไม่มีเวลามากพอนะครับที่จะได้แสดงผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ถามว่าผลงานของเจ้าตัวกับทีม U21 เนี่ยมันทำให้แฟนบอลสบายใจได้หรือไม่นะว่าเขาจะสามารถเป็นตัวความหวังในการทำเกมริมเส้นให้กับอาร์เซนอลได้ ส่วนตัวมองว่านักเตะวัย 22 ปีรายนี้เนี่ยดีพอนะครับที่จะเล่นริมเส้นฝั่งซ้าย แล้วก็ดันให้เลอันโดร ทรอสซาเนี่ยขยับเข้ามายืนเป็นกองหน้าตัวเป้า โดยมีราฮิม สเตอร์ลิงเป็นตัวที่คอยกดดันในแต่ละตำแหน่งอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าใครทำได้ไม่ดีพอก็ยังมีสเตอร์ลิงอีกคนหนึ่งที่เป็นทางเลือก โดยอาเยดิยี่เนี่ยก็มีทั้งความเร็วแล้วก็ความสามารถในการเลี้ยงกินตัวนะครับชอบที่จะตัดเข้ามาด้านในแล้วก็หาโอกาสทำประตูได้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเห็นอาเยดิยี่ลองได้โอกาสลงเล่นสัก 15 นาที หรือว่าสักครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้ดูก็เชื่อว่าเราจะได้เห็น ศักยภาพของนักเตะรายนี้มากขึ้นนะครับนอกจากนี้นักเตะอย่างชาลซาโกจูเนียร์นะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับประสบการณ์กับการลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลนะครับในเกมคาราบาวคัพกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้นักเตะเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมาจากการไปเล่นแบบยืมตัวกับชูสบริรีทาวซึ่งก็น่าจะถูกพิจารณาในการรับบทบาทริมเส้นให้กับอาร์เซนอลได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่านักเตะอย่างทรอสซาหรือว่าราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยจะต้องขยับไปเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าแต่จะว่าไปมิเกลเรต้าเองก็เคยเปรยๆนะครับว่าอีธานวาเนรี่เนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีศักยภาพในการเล่นเป็นหน้าเป้าได้นะครับก็ต้องดูว่าเจ้าตัวจะทำอะไรแปลกๆให้เราดูหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าทำแปลกแล้วมันจะแย่นะมันอาจจะออกมาดีก็ได้นอกจากนี้นักเตะริมเส้นอย่างอิสมาเอลคาเบียนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่เราได้เห็นอยู่บนซุ้มมานั่งสำรองของอาร์เซนอลพอสมควรนะครับก็เล่นได้ทั้งริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวามีความโดดเด่นในเรื่องของความเร็วนะครับแล้วก็การเปิดบอลที่แม่นยำแต่ว่าเรื่องของการทำประตูเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวสักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ต้องพัฒนากันไปแต่ว่าตอนนี้ถ้ามีความเร็วแล้วก็เปิดบอลได้ดีก็น่าจะพอช่วยทีมได้นะครับในตำแหน่งริมเส้นส่วนนักเตะอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเคยอนเอ็ดเวิร์ดซึ่งเป็นกองหน้าตัวหลักของชุด U21 ของอาร์เซนอลนะครับทำประตูทำสถิติยิงไป 21 ประตูจาก 48 เกมนะครับในชุด U21 ของอาร์เซนอลฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปเสริมสร้างประสบการณ์มานะครับกับการไปเล่นแบบยืมตัวกับเลตันโอเรียนก็ไม่แน่ว่านี่จะเป็นโอกาสของเจ้าตัวที่จะได้ขยับมาเล่นทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลแบบไม่ตั้งตัวก็ได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนักเตะในทีมชุด U21 อีกหลายคนนะครับแต่ว่าที่พูดมาเนี่ยก็ดูจะเป็นชุดที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะได้ขยับขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ถ้าหากว่ามิเกลเรต้ามองว่าขุมกำลังในทีมเนี่ยมันไม่เพียงพอจริงๆแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับสำหรับแท็กติกการเล่นของมิเกลเรต้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะเน้นการใช้กองหน้าตัวเป้าที่เป็นสไตล์ false nine นะครับเพราะฉะนั้นนักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกก็ไม่แน่นะครับอาจจะถูกผลักดันให้มายืนเป็น false nine ก็เป็นไปได้นะครับด้วยความสามารถในการพักบอลแล้วก็แจกจ่ายบอลของเขาให้กับตัวมิดฟิลด์แล้วก็ริมเส้นคนอื่นๆที่รายล้อมเขาอยู่เนี่ยก็ไม่แน่อาจจะเป็นบทบาทใหม่ของนักเตะสารพัดประโยชน์ชาวยูเครนรายนี้ก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็อาจจะคิดแหวกแนวไปนิดนึงแต่ว่าด้วยสถานการณ์เนี่ยขนาดคีเรนเทนี่ยังเล่นเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายได้เลยนะครับทำไมอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกซึ่ง skill ระดับเทพขนาดนั้นจะไม่สามารถเล่นเป็น false nine ได้นะครับเอาล่ะนั้นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับในส่วนของสภาพทีมของอาร์เซนอลแต่ว่ายังไงก็ตามนะเมื่อวานก็มีเหตุการณ์สำคัญนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะต้องจับตาไปที่การแข่งขันของ ยูเวนตุสกับ PSV Eindhoven นะครับซึ่งก็เป็นยูเวนตุสที่สามารถเก็บชัยชนะได้ก่อนในนัดแรกนะครับ2-1 ซึ่งก็ทำให้ยูเวนตุสเนี่ยมีโอกาสสูงกว่าทางด้าน PSV Eindhoven นะครับที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย แล้วก็มีโอกาสที่จะไปจับสลากเจอทีมใดทีมหนึ่งระหว่างอาร์เซนอลกับอินเตอร์มิลานนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งอย่างเอซีมิลานในค่ำคืนนี้ก็จะบุกไปเยือนเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับซึ่งก็มีสถานการณ์ที่น่าสนใจนะครับตอนนี้พวกเขาตัดสินใจตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับซึ่งก็ทำให้เอซีมิลานเนี่ยจะต้องเจอบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับก็หวังว่าเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยจะสามารถตัดแข้งตัดขาทางด้านเอซีมิลานนะครับแต่ก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเนี่ยเสียกองหน้าตัวเก่งอย่างคิมิเนสให้กับเอซีมิลานโดยตรงซึ่งคิมิเนสเองก็น่าจะรู้สไตล์การเล่นของเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเป็นอย่างดีนะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมที่เคยเล่นด้วยกันเนี่ยก็น่าจะรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีแต่ในอีกทางหนึ่งนะครับผู้เล่นของเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมก็น่าจะรู้ว่าทางด้านคิมิเนสเนี่ยเป็นกองหน้าแบบไหนนะต้องการบอลแบบไหนก็น่าจะสามารถป้องกันได้ดีกว่าการเจอศูนย์หน้าตัวอื่นที่จะไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องดูว่าพอเล่นจริงแล้วสถานการณ์จะออกมาเป็นแบบไหนยังไงก็เชื่อว่าถ้าเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเนี่ยแฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะสบายใจกว่าที่จะต้องไปเจอกับเอซีมิลานนะครับยังไงก็ตามมันก็ไม่แน่เพราะว่ามันก็ต้องมีการไปจับสลากกันอีกครั้งหนึ่งว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยจะได้เจอใครในรอบต่อไปนะจะเป็นยูเวนตุสซึ่งมีโอกาสมากกว่า PSV Eindhoven หรือว่าจะเป็น เอซีมิลานรวมถึงก็คงจะตัดเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมออกไปยังไม่ได้นะครับส่วนค่ำคืนนี้ก็ต้องยอมรับว่าสำคัญมากๆกับเกมนัดตกค้างที่เอเวอร์ตันเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลซึ่งก็อย่างที่เราพูดกันไปนะครับว่าถ้านัดนี้ลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มได้เนี่ยเกมในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เรียกว่าจบลงไปแบบไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่ากับอีก14นัดที่เหลือมันก็คงเป็นไปได้ยากมากๆที่ลิเวอร์พูลจะแพ้ 3-4 นัดแล้วอาร์เซนอลจะไม่แพ้เลยอะไรแบบนี้มันก็คงจะต้องยอมรับแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็คงจะต้องทำให้ดีที่สุดต่อไปนะครับด้วยขุมกำลังที่มีอยู่อย่างจำกัดแต่ว่าเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับมันอาจจะมีช่วงที่ลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มตกแล้วก็พลาดติดต่อกัน 3-4 นัดอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับในส่วนของความพร้อมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเกมในค่ำคืนนี้เนี่ยทางเอเวอร์ตันขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนมากนะครับโดยจะต้องรอลุ้นเช็คความฟิตของวิตาลีมิโคเลนโกนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติยูเครนที่เจ็บน่องนะครับไม่ได้ลงเล่น FA คัพรอบที่ 4 ที่ทีมเนี่ยพ่ายบอร์นมัธไปส่วนตัวที่หมดสิทธิ์ลงเล่นแน่นอนนะครับก็เป็น เนธานแพทเทสัน เซมุสโคแมน ดไวท์แม็กนิวนะครับซึ่งตัวนี้ก็สำคัญมากนะครับรวมถึงโดมินิกคาเวตเลวินอามันโดโบยาแล้วก็ยูเซฟเซอร์มิตี้นะครับซึ่งนั่นก็ทำให้เดวิดมอยเนี่ยเหลือเบโต้คนเดียวนะครับที่เป็น option ในตำแหน่งหน้าเป้า โดยเดวิดมอยเนี่ยอาจจะปรับทัพนะครับจากเกมที่แพ้เลสเตอร์ซิตี้ไปถึง 4 ลูก โดยจะส่งแจ็คแฮร์ริสันลงปั้นเกมทางด้านขวาแทนที่จัสเปอร์ลินสตอมส่วนคาร์ลอสอัลคารัสที่เพิ่งจะได้ประเดิมในฟุตบอลถ้วยนะครับก็จะได้โอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกบ้างนะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตจะต้องรอประเมินความฟิตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แต่ก็ต้องวัดกันนะว่าถ้าเกิดเขาฟิตพอเนี่ยจะสามารถเบียดคอนเนอร์แบรดลีย์ไปเป็นตัวสำรองได้หรือไม่ แต่ว่าที่หมดสิทธิ์ลงเล่นแน่ๆคือโจโกเมสที่ได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับตั้งแต่นาทีที่ 11 ของเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ให้กับพลีมัธอาร์กายในฟุตบอล FA คัพรอบที่ 4 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยบรรดา key man ทั้งหลายเนี่ยก็พร้อมที่จะลงเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูมือหนึ่งอย่างอลิซงเบเกอร์เซนเตอร์แบ็กตัวเก๋าอย่างเฟอร์จิลฟานไดเอบราฮิมาโคนาเต้แอนดรูโรเบอร์สันโดมินิกโซบอสไลไรอันกราฟเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตลอดจน3ประสานในแดนหน้านะครับที่ได้พักมาอย่างเต็มอิ่มอย่างโมเมซาร่าโคดี้กักโปและก็ดาวินนูนเยสนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีหลุยส์ดีอาสแล้วก็เดลโกโชตาเป็นตัวสอดแทรกนะครับเรียกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็แทบจะเต็มสูบนะครับเรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันเล่นได้อย่างสบายผิดกับทางเอเวอร์ตันที่จะต้องใช้เท่าที่มีนะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลอาร์เซนอลก็อาจจะคาดหวังได้เต็มที่คงจะให้เอเวอร์ตันเนี่ยเก็บ1แต้มได้จากลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันหลังจากนั้นว่าถ้าตามอยู่7แต้มอาร์เซนอลจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วลิเวอร์พูลจะยืนระยะได้ตลอดซีซั่นที่เหลือหรือไม่อย่างไรนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงคืนนี้นะครับเวลา 2:30 น.ติดตามลุ้นตามเชียร์ให้เอเวอร์ตันเนี่ยหยุดความร้อนแรงของลิเวอร์พูลเอาไว้ที่กูดิสันพาร์คนะครับแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่พวกเขาจะต้องจดจำกับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นัดสุดท้ายที่กูดิสันพาร์คนะครับก็หวังว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพื่อเป็นความประทับใจสุดท้ายของพวกเขากับสนามที่พวกเขาผูกพันมาตลอดหลายปีนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนบอลอาร์เซนอลประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันสักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ